มาแต่งรถครับช่าง
เก็บรถได้เลยครับตรงนี้ครับ
อะไรนะ
เก็บรถตรงนี้ได้เลยครับนี่มันมีจุดเก็บอยู่ตรงนี้
อ่า เก็บแล้วไปไหนอ่ะ
ครับมันมีให้เบิกข้างในครับ
ครับผม
รอสักครู่นะครับมีอยู่มีคิว
โอ้โห ต่อคิวซะด้วยมีแบบต่อคิวด้วย
อันนี้ผม
โอ้โห
ผมเป็นลูกของนาศิลานะครับ ผมสองคนอ่ะ
ใช่โอ้ลูกรักด้วย
อันนี้ไม่มีบริการอะไรพิเศษเลยนะครับ
ใช่นี่ ใช่แต่งฟรีจูนฟรี
แล้วทำไงทีนี้
ไม่ได้ครับเขาเขา
อ่าทำไมงั้นผมให้ให้พ่อผมมาเคลียร์นะถ้าอย่างนั้นอ่ะ
ต้องต่อคิวอ่ะ
ใช่ ดูหน้าด้วย
ผมสามารถรื้อช่างออกได้เลยแล้วเนี่ย
เนี่ยลูก ลูกแต่แต่พอดีกินเห็ดพิษเลยหน้าแก่
อ๋อ ไหนแล้ว
เฮ้ยถีบดูคันนั้นโคตรสวยเลยสัตว์
ขนาดไหน
เฮียด้านหลังเนี่ย
อุ้ย
แล้วแท็กแท็กคันราคาเท่าไหร่ครับช่างช่างดูปะแท็กเนี่ย
เดี๋ยวสักครู่ น่าจะล้านกว่าๆครับ
ไอ้ตีซื้อ
โอ้พอเลย
แท็กเจ็ด
ได้เลยไอ้เหี้ย
ไม่เอา เก็บเอาไปสร้างลุงถ้าลุงเอาเงินไปซื้อแท็กหมดลุงได้แท็กคันเดียวแต่ถ้าลุงเปิดบอลลุงจะได้แท็กสามคัน
อ่าอ่า อันนี้ตาตาเรายังเนี่ย
ยังเลย เขาต้องทำอะไรอีกก็ไม่รู้
มึงมึงมึงแต่งให้กูหน่อยมึงแต่งให้กูดีๆหน่อย
ผมทำไม่เป็นลุงไม่รู้จักรถคันนี้
เอาเหรอ
ลุงเลือกเองอ่ะ
เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอนะ ถ้าเขาไม่มีต่อแถวแต่ต่อแถวเอาวะ
เออ
ดูดิ
ลุงมันแบบทุกอย่างมันต้องแบบมีความเท่าเทียมอ่ะอย่างแท้จริงอ่ะ เข้าใจปะ
อืมอ๋อ
มันไม่มีอภิสิทธิ์อะไรทั้งนั้นเลยอ่ะ
มีไงไอ้เหี้ยนี่เอาพิสิทธิ์แล้วไอ้สัตว์
ช่วยดูประเทศเราดิแซงแล้วแซงอีกไอ้เหี้ย
ทำไม
แซงกันแล้วแซงกันอีกอภิสิทธิ์ล้วน ไอ้เหี้ยเงินมาก่อน โหยาวเลยคิวยาวเลย
ไหนอะคิวอยู่ไหนอะทำไมไม่เห็นนะทำไม
คิวยาวเลย
เหมือนเราโดนแซงลัดคิวป่ะ
คิวยาวเลย เออ
ช่างครับผมโดนลัดคิวป่ะครับ
ช่างครับ ว่าสองคนโดนลักคิวหรือเปล่า
ใช่ค่ะ
ใช่ครับเหรอ
ไม่
อ๋อ อ๋อเนี่ยครับเอาก็เอาโรลลอย
มีผู้หญิงต่ออีกคิวหนึ่งครับแล้วก็
อ๋อ
ไอ้หนุ่ม
เฮ้ยมึงเด็กไหนวะ หืม หืม เฮ้ย
ครับ
เฮ้ย ถามมึงเด็กไหน
ครับผม
อืม เด็กไหนมึงเด็กไหน
เด็กแถวเนี้ยแหละครับ
อ่าเจ๋งเหรอ
มีตังค์ป่ะ
เอ้ย
ไม่มีเลยครับ
มึงก็มึงก็ควรจะรู้นะว่าใครใหญ่อะแถวเนี้ย เอ้ยเอามา
ผมกดให้ครับแป๊บนึง
เออเออดีดีดีเฮ้ยรู้รู้เรื่องว่ะ
เราก็เก่งกับดูไว้ได้ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย รู้เรื่องว่ะ ได้รู้งานมามึงรู้งานมาน้อง
ลุงกระเป๋าเลขอะไรครับ
ให้ตีเลยให้ตีเลย
หกห้าหนึ่งครับสลา
เฮ้ยเฉินไปไหนอะ
เอ้ย
ครับ
หมื่นหนึ่ง
พี่เฉินซ้อมอยู่ครับเดี๋ยวน่าจะเข้ามา
อ๋อเหรอแล้วเราเราทำอะไรอะ
อ๋อผมจะไปขุดแร่ครับ
เนี่ยของจริงเลยที่มา
โอ้ยตั้งใจทำงานนะ
ครับ
ถือไถ่ไถ่ตังน้องกูเลยแก๊งน้องกูเลย
เดี๋ยวเจอกันเจอกันเจอกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เฉินมาเดี๋ยวบอกให้ครับ
เออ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 เอ
ได้ได้ครับผม
ครับผม
อดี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 มากรู้รุ่นนะรู้รุ่นนะ
เนี่ยใจดีว่ะ
ครับผม
ใจดีว่ะดูไว้แม่งใจดีทุกคนใครบอกว่าดูไว้ปีศาจชุดขาววะกูเถียงขัดใจเลยสัตว์
โอเค เก็บเงินกัน กูเก็บเงินกันเดี๋ยวโดนปล้น
เฮ้ยฮัลโหล ฮัลโหล
ในแก๊งไหมครับ
ฮัลโหล
ฮัลโหล
เฮ้ยพนมพนมพนม
ครับ
เฮ้ยมีคนบอกว่าดูไว้ปีศาจชุดขาวกูไม่เห็นเป็นปีศาจอะไรเลยนะ มึงว่าดูไว้น่ากลัวปะ
ฮะ ไม่ไม่รู้เหมือนกันครับ
เฉยๆวะอ่ะจริงๆแก๊งเนี้ยเฉยๆดูไว้อะ
ใครบอกดูไว้น่ากลัวจะไปตบกระโหลกเลยหนึ่งทีไอ้เหี้ยน่ารักจะตาย
ใช่ เออตะกี้ไปตบหัวแล้วถ่ายตังค์มาได้หมื่นหนึ่งอ่ะคิดดูดิ
พี่ชายครับ
จริง ขอได้ไหม
อะ
ฮะ ไม่ได้เหรอโอเคคิดอะไรเพลินไปหน่อยโทษที
ขอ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 ยืมได้ครับ
ยืมอะไรอ่ะ
หมายถึงขอเลยอะเอาไปของตัวเองได้ไหมกุญแจอย่างเงี้ย
โอ้
มีอยู่สามหมื่นซื้อได้ไหมคันเนี้ย
ไม่ได้เหรอ เออ
ใจหน่อยดี
มีอยู่หมื่นหนึ่งพันหกสิบห้า
อันนี้ผมผมผมลูกนะศิลาเลยนะถ้าถ้าคุณให้ผมมาคุณก็จะมีสิทธิพิเศษในในในที่
ได้ไหม เออ มิตรเขา
กระเป๋าอะไร
นี่เลยนะ
เรียกว่าราคามิตรภาพเฮ้ย
ครับกระเป๋าอะไรครับ
เฮ้ยใจดีว่ะตีโชว์ไป
บอกไปหลอกไปบอกไป
มึงบอกไปมึงบอกไป
หกห้าหนึ่งหกห้าหนึ่งหกห้าหนึ่ง สบายละไอ้เหี้ย
อ่ะผมให้
เอา
เฮ้ยที่อะไรอ่ะปูนเหรอ
แม่ กูเตรียมตัวติดคุกเลย
ใช่
เนี่ยให้อะไรไม่ให้ไม่เอาเอาไป เลขอะไร
ไม่น่าจะมี
เออขอข้าวหน่อยดิ
กระเป๋าอะไรครับ
เขาเรียกหกห้าหนึ่ง
มีตังค์ปะมีตังค์ปะมีตังค์บ้างปะ
ดูกระเป๋าอะไรครับ
เอ่อหกสามสองครับไอ้ที่แม่งโคตรใจดีคนนี้แม่งคนนี้
เดี๋ยวผมไปกดตังค์ก่อน
เออ
แม่งสุด
ไอ้เหี้ยแก๊งพวกประชาชนในประเทศเนี้ยมันใจดีทุกคน
เจ็ดด่วนละขนาบ
ใจดีใจดีจริงใจดี
แค่นี้ เฮ้ยลุงแม่งไอ้พวกนั้นแม่งเปรี้ยวอ่ะ
กระเป๋า
ตีตีบอก
แท็ก
อะไรครับ
ไปตีไปตีไปตีไป
แท็กเหลืองอ่ะ
กระเป๋าอะไรครับ
หกห้าหนึ่งครับหกห้าหนึ่ง
อันนี้ครับ
โอ
เท่าไหร่เท่าไหร่อ่ะ
้ สองหมื่นห้า
หู
ลุง
เฮีย
รวย
ขอบคุณครับขอบคุณครับนี่แก๊งไหนเนี่ย
เก็บก่อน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 
ผมอยู่ฮิโรชิครับ
โอ้ยเฮียอ๋อฮิโรชิไอ้นี่เพลงนี้ปะฮิโรชิกูมาเดอะฟ็อกเกอร์อะไรปะ
ลุงเหรอ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ
แป๊บเดียวรวยอ่ะแป๊บเดียวรวยอ่ะ
เอาไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ครับ
ครับผมครับใครนี่
โคตรรวยอ่ะโคตรลิชอ่ะ
นี่ สวัสดีครับ
อันนี้ใครอ่ะ
อันนี้ใครอ่ะ
พี่ชายชื่ออะไรแล้วเนี่ย
อ้าว
เฮ้ย
อ๋อ
พี่ชายชื่ออะไรเนี่ย
ตีบอกไป ตีบอกไปตี
ลุงบอกไป
ตีตีก่อนเลย
ลุงบอกตีอย่างเงี้ย
ตี
เขา เขากูจะไปไปไปทางไหนได้อีกอะถ้าพูดถ้าพูดว่าตีบอกไปตีบอกไปกูกำลังจะคิดชื่อเลยบอกตีบอกไป ไอ้เหี้ยเอ้ยกูจะไปไปไหนอีกเนี่ย เออเออตีก็ตีว่าไอ้เหี้ยตีตีตีว่าตีครับ
ผมแบ็คครับผมแบ็คครับยินดีเลยจ้ะครับยินดีครับ
ยินดีได้ด้วยครับ ครับยินดีได้ด้วยครับ
ดีครับดีครับ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อแบ็คครับชื่อแบ็คครับ
เอ้าไอ้เหี้ยนี่กูเพิ่งพูดไปเนี่ยไม่ได้ยินไง
เฮ้ย
นี่นี่มามาหมื่นหนึ่งเลยไปไปกดไป
โอ้โหเพิ่งหมด
ไป
easy ไปเนี่ย ดูก่อน
นี่นี่ ลุงถึงคิวยังเนี่ย
พี่ชายผมให้
โอ้โห เนี่ยบอกแล้วคนอ้วนอ่ะ
ยังไม่ถึงเลยเขาเขาซ่อมเขาแต่งรถหรือว่าเขาทำอะไรวะ
เฮ้ย เหมือนเคยเห็นเดี๋ยว
ใช่พี่เอาออกแล้ว
ดูแป๊บนึง
ไอ้เหี้ย
อันนี้กินกินกินเยอะ
รถรถ
เฮ้ยตีตีคนเลยวะตีตีคนเลยวะตี
ไปไหมพี่ชาย
ใช่
ตีตีตีคนเลยไอ้เหี้ยดำ
ไหน สวัสดีครับ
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 เฮ้ยไม่ใช่วะ
แก๊งไหนครับเนี่ย
โอ แอล ครับ โอ แอล
หุย
เหมือนเคยเห็นเลย
รู้รู้รู้ป่าวว่าเติมน้ำมันปั๊มนี้เสียหมื่นหนึ่งให้กับ
ต้องเสียนะครับนาศิลาสั่งมา
เจ้าของปั๊มมาครับใช่
พอดีผมมาทำธุรกิจใหม่คือเป็นเจ้าของปั๊ม
โอ้โห
ใช่ปั๊มนี้เท่านั้นหมื่น
หมื่นหนึ่งแล้วเหรอครับ
ใช่ครับ
หนึ่งครับใช่
โอ้โห
ก็เลยที่เสียหมื่นหนึ่งแล้วนะถือว่าค่ามิตรภาพแล้วกัน ถือค่ามิตรภาพจะได้แบบเออสปงสภาช่วยเหลือ ตลอดไป
ที่นี่ไม่มีตีกันนะครับผมเราไม่ใช้กำลังนะครับ
อะไรเงี้ย ใช่
ลง
เราใช้
ใช่ใช่
ลงครับคนข้าง
เราใช้พูดคุย
ไม่ใช่ไม่ใช่กำลังนะ
ในบ้านนะครับ
ได้ครับได้ครับให้คนอื่นก่อนเลยครับให้คนอื่นก่อนเลยฮะคนอื่นก่อนเลยฮะใครต่อยให้คนอื่นก่อนแล้ว
ได้ครับเดี๋ยวขอแป๊บนึง เออ
ไม่มีครับไม่มีคนต่อแล้ว
ขอหมื่นหนึ่งได้ไหม
โอเคโอเค
มันมันเยอะไปครับหมื่นหนึ่งอ่ะ
งั้นเท่าไหร่ก็ได้แล้วแต่เท่าไหร่เท่าไหร่ก็ได้สักนิดนึง
เฮ้ย มีปัญหานะ
ครับเป่าเป่ามาแล้วเป่าอะไรเป่าอะไรอ่ะ
ตีตีมาเลยตีมา
หกห้าหนึ่ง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 ครับ เออรู้รู้รู้ โอ ดับเบิลยู ใช่ไหมเดี๋ยวไปบอกให้
แต่แต่แต่แก๊งเท่มากเลยนะเสื้อเนี่ย
ร้อยเดียว ไม่กูบอกอะไรเนี่ยร้อยเดียว
ตู้ ตู้อยู่นี่ตู้อยู่นี่ตู้อยู่นี่ สักนิดนึงนะ
อาจจะ
ยืนยืนเป้าไง
เราขับรถคันเนี้ย
ขับแท็กขับแท็กให้ร้อยเดียวนะ โอ้มึงใจดำเกิน
เมียให้ตังค์มาใช้วันวันละ วันละนี่เองไม่ถึงสองร้อยอ่ะทุกวันเนี้ย
เมีย เมียให้ถึงมือถึงสองร้อยให้มาร้อยหนึ่งกินอะไรอ่ะ
ใช่ พี่ก็เก็บไว้ เก็บไว้ต่อยอด
อ่า เนี่ย
แต่งรถก่อนไปแต่งรถก่อน
กูเติมน้ำใส่ถัง
แต่งรถก่อนแต่งรถก่อน อ๋อเข้าทางไหนวะเนี่ยทางไหนครับเนี่ยเข้าทางไหนอะ
ก็ทางนี้ครับ
ทางนี้ใช่ไหม
ช่างกระเป๋า ห้าหกเก้าครับสองร้อยห้าสิบครับ
เท่าไหร่ครับ
สองร้อยห้าสิบครับ
เลขอะไรนะครับ
ห้าหกเก้าครับ
ทำไงบ้างครับตรงนี้มันต้องทำไงบ้าง
จ่ายตังค์ช่างนี่ไงแล้วเขาจะเปิดประตู
อยากเข้าเข้าไปข้างในเลยครับ
โอ
อยากเข้าได้ค้นเดียวนะครับ
อ๋อโอเค
ได้ครับ
ทำไมอ่ะทำไมสองคนไม่ได้สองคนดิ
เขาเขาให้เข้าได้แค่คนเดียวครับ
ไม่ได้ครับได้แค่คนเดียวครับ
ไอ้ตีตรงนี้มึงอยู่ตรงนี้มึงอยู่ตรงนี้มึงอยู่ตรงนี้
นี่ครับเบิกรถตรงนี้ครับ
โอเค ออกหน่อยได้ไหม
นี่ครับเบิกรถตรงนี้ครับ
รถกูคันไหนวะไอสัตว์กูลืม รถผมคันไหนวะ ทุกคน คันไหนอ่ะ
หน่อย
เฮ้ย
อะไรนะ
เวอร์รถใครอ่ะ
โอ้ยเฮียแพงจัดไอสัตว์
ไปเอามาจากไหนอ่ะ
รถหัวหน้าแก๊ง
เต๋ไปกดเงินมาสองแสน
สองแสนแม่ง
โอเค
โคตรรวย
หน้าอูหน้าอู
ค่าอะไรอะสองแสน
แต่งรถไง
สองแสนเลยเหรอ
ประมาณนั้นอะดูชงแล้ว
โอ้โห ข้างในน่าจะเกือบล้านอ่ะ
พี่อูแต่งอะไรครับเนี่ย
แต่งหมดเลยอะกงเกาะเบรก
รถมันคันละเท่าไหร่อะคันเนี้ย
แสนหนึ่ง
นี่รถระดับหัวหน้าแก๊งหรือเปล่า
ใช่ครับโรลส์รอยปีหกศูนย์
ไม่ใช่หัวหน้าแก๊งครับ
คันนี้ผลิตมาจาก
ผู้ก่อตั้ง
อิตาลี
ผู้ก่อตั้ง
โอเค
ใช่
ลุงเรียกอะไรครับ
เลขเลขหกสามสองเต๋
เดี๋ยวอย่าเก็บตรงนี้ติ๊บตรงประตูดึงครับ
เฮ้ยอย่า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 กิฟมันผิดพี่มันผิด
อ้าวเหรอ
มาเก็บตรงนี้
ฮะว่าว่าว่า
กิฟตรง
ผ้ามาเมื่อไหร่พี่
เข้าไม่ได้ครับ
ผ้าผ้าผ้า
มึงเป็นโควิดไงสัตว์
เดี๋ยวมันบ้างกันบอลไปแล้ว พี่พี่อาจจะขายจะขายตรงตรงช็อปอะสามร้อย
ตรงนี้เหรอ
ขายสองร้อย
ต้องเปิดไปหาด้วยไหมต้องเปิดไปหาไหม
ได้ครับได้ครับ
มันมันมันไม่ไม่เอามาขายช่าง
โอเค มันต้องเปิดประตูไปหาลุงอะลุง
อะไรกูกูก็ออกมาแล้วเนี่ย หกสามสอง
หกสามสองนะ
เออ
โอ้ยผิดผิดผิด
เบิร์ด
อุ้ย โอเค
ก็บอกพี่หมูเอาเงินกรมมูลดิ
จะแต่งได้วะ อะไรวะเนี่ยตรงไหนวะเนี่ย ท่อ ต้องท่อกลมอยู่แล้วดิ อุ้ยของแต่งเยอะจัด อันเนี้ยสวย ต้องมีว่ะ ปิดป้ายทะเบียนไป ไม่เปิดล้อไม่เปิดเดี๋ยวโดนยิง เชี่ย โคตรเฟี้ยว สั้นๆ ไม่ต้องเยอะ ซิงซิ่งหน่อยไหมไม่เอาดีกว่า <coughs> ช่างครับเก็บรถไหนครับ ช่างผมจะจูนอ่ะ
จูนเหรอ ไอ้แฮปปี้รอที่เอามารอที่
ไอตีเป็นไง เฮีย
คุณลุงมีเหล็กมาไหมครับ
โคตรสุด
ไม่มีอะซื้อได้ไหมครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้น้อง
ที่ทำอะไรลุงจะทำอะไรอ่ะเหล็ก
เออลืมถาม
จูนไง
เหล็ก
ลืมมาถามช่างเลยตู้ตู้มาตู้เสร็จแล้วใช่ปะ
โอ้โห มันก็ถึงสามสิบไม่ใช่เหรอ
ตู้ตู้
ค่าค่าจูนเท่าไหร่ครับผมผม
พี่
ฮะ
จ่ายเงินช่างก่อนได้ไหมรวมเหล็กด้วยอ่ะ
ไม่ใช่หมายถึงตู้มายังตู้ใหม่อะ
ผมจะได้
ลุงเหล็กหมื่นสี่ครับลุง
ค่าจูนด้วยนะ
เลขอะไรครับ
สามหกเก้าใช่ครับ
สาม
เหล็กสี่พันเหรอครับ
ใช่ใช่ใช่ครับ
ตีเลขอะไรอ่ะเอาตังค์ไปไปเก็บ
เลข หกห้าหนึ่ง
พวกมึงนะบอกให้เซ็นทำให้เรานี่
ยัง
หกห้าหนึ่ง
เอาวางไว้ไหนวะ เอาไปเปิดประตูหน่อยอยู่แถวนี้ปะวะ
เอา
บอกให้วางไว้หลังอู่หรือเปล่าวะ
ลุงจูนหนึ่งไอ้ไม่มันมันมีไอ้นี่คนจูนได้เยอะแยะ
ลุงรอนะครับ
ครับผม
โหโคตรวินเซนโซเลยอะ
อ่ะเฟียวป่ะเฟียวป่ะ
จริงถ้ามีปืนทอมมี่เนี่ยนะโอ้โหมาฟรีอิตาลี
ขอได้ปะล่ะ
ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้
เคสอยู่เหรอ
ไม่สวยเลยแลมโบอ่ะไอ้เหี้ย
รับเคสอยู่เหรอเราอ่ะ
เฉยๆว่ะ
เออ เฉยๆสู้นี่ไม่ได้หลับ
ทำไมถ้ามาเทียบกูอ่ะกูเลือกคันนี้นะ
ถ้าแบบ
จริง ถ้าเทียบโอเลือกคันนู้นนะ
คือไอ้คันเนี้ยมันยี่สิบกว่าล้านเว้ยไอ้เหี้ยแต่คันเนี้ยมันหาไม่ได้ไง
ใช่คันนี้มันจะผลิตออกมาใหม่ก็ได้อะจริงปะ
มีเงินก็ซื้อไม่ได้ถูกไหมครับ
ใช่มีเงินก็ซื้อ
ใช่
คุณลุงก็
ไม่ได้
ต้องมี
ครับ
คุณค่าทางโภชนาการด้วย
เป่าเป่าเป่าเลขอะไร กระเป๋าเลขอะไร
ไม่คันนี้
แม่งขยันโชว์ซะด้วย
กระเป๋าเลข เอ่
เฮ้ย กูชอบอ่ะ
อ หกสามสองครับหกสามสอง
อันนี้คือยี่ห้ออะไรอ่ะ
เนี่ย
ฮ คันนี้
M M อะไร M หกเหรอ
เอาขอบคุณครับ
M อะไรวะ
ไม่เฉยอะบีเอ็มอะไอ้เหี้ย
ห้าเอ็มสาม
ต้องสามสี่ว่ะ
M สาม
คันไหนที่มันประมูลบ้างวะชัก แจ็คกี้
ทุกคันเลยครับที่ผมมาขับเนี่ย
อันนี้ชักนมเหรอ
อ๋อ
แจ็คกี้
ชื่อชักนมเหรอครับอ๋อ
แจ็คกี้
แจ็คกี้
อ๋อโอเค ก็บอกชัก
ลูกกูเองไอสัตว์ มันใส่ปีกไม่สวยอะ ต้องเดิมต้องเดิมต้องเดิม
ทำไม
อากาศคืนนี้มันหนาวเย็นอันนี้คืออะไรอ่ะคาเย็นเหรอครับ
คาเย็นหน้ามึงอะไอสัตว์
อ้าว ไม่ใช่คา เย็นเหรอ
พานาเมล่า
ไม่รู้จักอ่ะเหมือนเทสลาเลย มีเทสลาไหมอยากขับรถไฟฟ้าออโต้ไพลอตอ่ะ
รถนารถนารถนา
มันมีรถออโต้ไพลอตหรือยังครับ
เอ้ยไอไอไอแชท ไอกูวันที่ยี่สิบหกอะกูสองคนเป็นพิธีกรได้ปะ
วันที่ยี่สิบหกเป็นพิธีกรเหรอ
ใช่กูมีไอตีนี่ไงเอามาคู่ใครก็ได้เพราะว่ากูแบบว่าเขาเขามีแล้วแจกเงินไหมอะกูกำลังทำงานอะ
ไม่คือคือคือ คืองานคือ ไม่คืองานมีพิธีกรอยู่แล้วไงเพราะว่ามันต้อง present รถมีอะไรด้วยครับเพราะว่า
นี่ไงเอาไปคู่คู่ไอตีเลย
เป็นแบบว่าพิธีกรเสริมปะ
เออได้ปะได้ปะแล้วแล้วมีเงินไหมมี
ได้อยู่นะ
ว่าอายเขาว่า
เงินไหม
มีมี
รู้
มีเงินไหมเหรอเดี๋ยวต้องถามให้
เอาไอ้เหี้ยมันก็ต้องมีดิให้พิธีกรอ่ะเป็นพิธีกรเออมึงก็ต้องแจกดิ
มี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 ถ้าเป็นอะมีอยู่แล้ว
ว่าอายเขา
เออมึงไอ้เหี้ยอะไรมึงน่าจะคู่กับไอ้บิลลี่
ไม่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 ใช่พี่คือพิธีกรอ่ะเป็นแบบเป็นแบบทางการเลยไง
เอา
โอ้โหงั้นก็พอ
มีแบบ
ไอ้เหี้ยไปไปพอเลย
เลยเราเราเรา
<laughs> เป็นทางการครับ
ไอ้ตีไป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 
เออไปเถอะไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยเอา
<laughs> เอา
เราติดตลกอ่ะ
ทางการมาเลยไอ้สัตว์เอาทางการมาเลยไอ้เหี้ย
ไม่ก็ได้ก็เป็นได้เออ
เราติดตลกอ่ะ
เหี้ยเขาทนทางการมา
ทางการขนาดไหนอ่ะทางการขนาดไหนอ่ะ
สวัสดีครับคันนี้เป็น อาร์ สามสี่
แบบ
V Spec
ซึมขึมเลยแบบใครเล่นมุกอะไรอะไรครับผมไม่ตลกอย่างนี้เหรอ
ความขึมเลย ใช่ครับเดี๋ยวมาทุ่มด้วยโพเดียมอะไรอย่างเงี้ย
เออผม
คันนี้วิ่งได้เท่าไหร่ครับร้อยสามสิบครับแล้วแต่พระเจ้าครับอะไรประมาณนี้ไม่มีเหรอ
เออ
โอ้ย
ไม่มีเลยเหรอ ไม่สีสันเลยนะ
ไอ้เหี้ยแบบร้อยสองร้อยสามสิบอย่างเงี้ยแม่งวิ่งจริงสองร้อยประเทศกูอะ
งานจะเป็นแบบว่าธีมหรูๆครับมีแชมเปญให้จิบ
โอ้โห
เหี้ยเฮ้ยแต่มันมันต้องมีบัตรเข้างานนะเว้ยไอ้เหี้ยมันไม่ได้เข้าได้ทุก
ลุง
ใช่
คนนะ
ลุง
ใช่ใช่
แล้วดูสภาพวะดิ โกโลโกโสชัด
เขาไม่ได้มองคนที่ภายนอกไอ้สัตว์
สภาพอาตี๋เหรอคืออาหารในงานคืออาอาตี๋ซัดหมดแค่นั้นอะ
ๆจริงแค่นั้นแหละ
แขกในงานไม่ต้องกินกันละ
มีมีให้ดูเขาเป็นมานานหรือยังอ่ะอยากรู้ว่าเขาเป็นยังไง
เฮ้ยอย่างอย่างอย่างไอ ไอใบใบใบที่จะเข้าไปร่วมได้เนี่ยมันต้องใช้อะไรบ้างวะที่ที่คนสามารถเอาไปได้อะ
เออ ต้องจ่ายเงินครับพี่ซื้อบัตรหนึ่งแสนมั้ง
เท่าไหร่อะ โอ้ยสบายไอ้เหี้ยกูซื้อได้สิบ
ค่าเข้า
เขา
บัตรเลย
รอแป๊บนึงนะครับคุณลุง
เว้อ
ครับผม
รอรอสักครู่นะครับพอดีเขา ยุ่งเรื่องเหล็กอยู่อะแป๊บนึง
ใช้ขอสามสี่ลองขับแถวนี้หน่อยดิ ขอสามสี่ขับแถวนี้หน่อยดิอยากขับอ่ะ
คือผมให้ใครขับแบบความเร็วจริงๆมันไม่ได้อะผมต้องปรับก่อน
มึงมึงก็ทำให้มันแรงดิ
ได้ได้
ขออยากขับหน่อยอ่ะ เชี่ยเอ้ยขอเดิมๆขอเดิมๆขอเดิมๆเอาปีกออกเอาปีกเอาปีกเอาปีกปีกเดิมมันอะ เออปีกนี้แหละปีกนี้แหละอันนี้แหละอันนี้แหละ เตะมาเตะ
นี่รถอันนี้ซื้อรถคันนี้ติดวิญญาณหรือเปล่าครับเนี่ยพี่
โอ้โหไอ้เหี้ยรถไม่ไปเลยไอ้ชาร์ก
อุ้ย
ก็ลุงบอกว่าขับตรงนี้ไม่ใช่เหรอ
ไม่กู
ลงมาก่อนดิ
ไม่ขับรอบๆนี่ไงไอ้สัส
อ๋อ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 โอเคโอเค
เหี้ย
โอเคโอเค
กดสตรีนซะด้วย
รถคันนี้ใครได้ไปน่าติดวิญญาณนะครับเนี่ย
ยังมียาอะไรอ่ะ
น่ากลัวครับคันนี้
อ๋อเหรอ
ใช่
เหี้ยแม่งเอาขับไม่ได้เลยไอ้สัตว์ เสียงแม่งหวานเจี๊ยบอ่ะ
โอ้ลุง
หืม
หนึ่ง killer coin เขาอะไรแลกอะไรได้เยอะมากเลยอะ แลกเกาะได้ร้อยตัว คิดดูดิ
ได้ killer coin เนี่ยต้องไปเอามาจากไหนวะโหมันดูดิห้า killer coin อ่ะไอ้ยี่กระสุนห้าพันน่ะ
ค่าอุ้มเอ๋อ ไง พันห้า
เออพันห้า
ไม่แลกเกาะได้ร้อยตัวเกาะก็ทำง่ายขนาดนี้เลยเหรอ
ไม่รู้อ่ะ
แล้วคนหนึ่งเกาะได้ใส่ไปสิบตัวเลยเหรอ
อ๋อต้องอุ้มอ่ะอุ้มคนไงถึงจะได้หนึ่งเหรียญนะ
ก็ใช่ไงอุ้มเอ๋อไงโอ้เราคนรวยอ่ะเนาะ ลุง เฮีย อยากอุ้มว่ะไอ้แจ็คกี้ตายดิ แม่ง
งั้นกูอุ้มมึงงั้นกูอุ้มมึงได้ปะตีกูเอาเหรียญอ่ะมันต้องเป็นแก๊งปะ
ขายด้วย
เออ
ต้องต้องมันมีมันมีมันมีอันนี้อยู่ครับ มันมีเขาเรียกว่าคือต้องต้องอาวุธหายหรือว่าบัตรประกันหายครับถึง
อ๋อ
จะได้เหรียญ
อ๋อ ก็ยากอยู่ถูกต้องไหม
เชี่ย
โอ้โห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 
โอ้ยสัตว์เบรกโคตรดีเลี้ยวโคตรดีเฮีย
อุ้ย โอ้โหจริงไหมเนี่ยอันนี้โกหกไหมเนี่ย
ไม่มันแรงไอ้เฮีย
ไม่รอดสาวไปแล้วอ่ะ อุ้ยเสียงอ่ะ มันคือเสียงมันจริงๆบ้างหรือว่ามันไม่ใช่
ไม่ใช่มั้งของกูมันอาบียี่สิบหกอะ แอคก่อนไปแอคก่อนเตะเตะไปแอคก่อน
ไม่อยู่ไม่มีใครอยู่เลย ไปหมดแล้ว
ไปกระดาษดูไว้ไปกระดาษดูไว้ด้วยไปแอคไปแอคไปแอค เสียงแม่งเพราะมากอะไอ้เฮียเนาะ
โอ้ แต่มันไพเราะสนอหูดีอ่ะ โอ้โหแม่งอยู่กันเยอะเลยเขาไปซ้อมหมดลุง
เซ็งว่ะสามสี่ขับสามสี่แบบจะขับคันอื่นว่ะ
อะไรนะหมายถึงอะไรนะ
เฮียแม่ง ไปกูจะพูดข่มข่มขิงไอ้ไอ้ไอ้แรงไหวนะ
อ๋ออ๋ออ๋อขี่ขี่ อุ้ย
สามร้อยแล้วเตะไอสัตว์
โอ้โหสี่ร้อยยังได้ มีใครอยู่ให้ลุงอวดสักคน
ไม่มีใครอยู่วะ
ใช่ไม่มีแก๊งไม่มีอะไรอยู่เลย
คนกี่คนวะตอนเนี้ยดูไม่ได้ปะ
คน เอ่อสี่ร้อยหกสิบหกคน
ตีเดินเข้าไปหนึ่งครั้งแล้วเดินกลับมานะ เข้าใจว่าตอนแบบว่าขับรถแบบ ซุปเปอร์คาร์แล้วก็แบบเท่ๆไอ้แก๊กอะแล้วก็เดินแบบท่าดูบุหรี่อะ
อืม อืมโอเค ได้ได้ได้
เดินกลับไป เปิดประตูให้กูด้วย
ไปดูซับทีกัน
เปิดประตูให้กูด้วย
นะ
thank you น้อง thank you
มอไซค์แบบนี้คันละกี่บาท
ขึ้นไม่ได้ เบิ้ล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 โชว์
ถอดนะครับผมถอดนะถอดได้ปะ
อ้ายเบื่อว่ะขับสามสี่ทั้งชีวิตละ
อ่าเซ็งว่ะ แลกแลกแลกรถกันไหมครับผมเบื่อแล้วอ่ะ
เออ
ฮัลโหลครับแลกรถกันไหม
แลกแลกแลกแท็กปะแลกแท็กปะ
ได้ครับได้ครับ
แลกแท็กปะ มามา
สาม
ได้ครับ
มากุญแจมาเลยครับกุญแจมาแล้ว
สี่แลกได้ปะ
ได้ครับ
กุญแจมาเลย
เอาจำมาเลยเห็ดเลย
เออแบบ ร้านมือสองดีกว่าครับ
งั้นไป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 กันไป
ไปเอาไปสองก็ได้ปะ
มันมาจริงไอสัตว์ ดูมันประกาศดิ
ไอ้เหี้ยมันประกาศอย่างนี้เลยเหรอ
ขายขี้หน้าเขาเหี้ยรถยืมไอสัตว์
โอ้โห ไอ้เหี้ยรถเขาเรายืมอ่ะ
อ๋อ
คุณลุงครับ
โอ้โหบางคนหน้าหายไปไหนครับเนี่ยกันชนหายไปหมดแล้ว
เรียบร้อย
คุณลุงลองลองเก็บรถข้างในอะครับ
อ๋อมันต้องมีกันบ้างอ่ะ
โอเคครับ
มันวิ่งได้สองร้อยเจ็ดสิบเองอะ
เชี่ยเองเหรอ
สองร้อยเจ็ดสิบ
ไม่ต้องเก็บได้ปะ
เอ้ยแต่แต่แต่ผมแต่แต่แต่ผมผมต้องสอน
เก็บเลยครับ
สามสี่อ่ะพี่
สอนขับก่อนนะเดี๋ยวผมต้อง test test ได้กันนะอันนี้
test ได้เหรอเอาไป test ก่อนก็ได้ครับ
ใช่
test ไปก่อน
ไม่ใช่ไม่ใช่หมายถึงว่าต้องต้องสอนลุงแบบว่าได้ก่อนนะ
สามสี่อ่ะ
โอ้ยผมไม่จำเป็นต้องสอนหรอกผมมาขั้นเทพ
ใจ เออ
ไม่ลุงลุงลุงอะต้องเก็บรถก่อน
ใช่แต่แต่อย่างแรกลุงเก็บ
โอเคโอเค